สวัสดีครับวันนี้มา เจอกับช่องคนเลี้ยงวัวนะครับ คนชอบหาของป่า วันนี้ผมจะพามาส่องเห็ดไข่ บนเขามะแหงนครับ ว่า เราจะได้ไหมพรุ่งนี้ผมจะพาคนมาเก็บนะครับ อันนี้เห็ดกลุ่มแรกของเรานะครับ กำลังเป็นไข่ครับ นี่ครับ กำลังแตกขึ้นมาอีกครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ ว่าจะมีอีกไหม เดี๋ยวเราขึ้นมาบนสันกันแล้ว อันนี้เห็ดละโงกนะครับ ละโงกครับบานแล้วอันนี้ บานสวยครับแข็ง ขึ้นห่างๆครับขึ้นพอได้ อันนี้มันปู ดูความใหญ่ของเขานะ น่ะ ถ้าเก็บไปเสียประวัติคนน้ำถางหมด เห็ดตะไคร้ เป็นลูกจี้ๆนี่ก็มีครับลูกน้อยๆลูกเล็กๆ ขึ้นเยอะครับ นี่ครับยังไม่ขนมาเยอะนะครับ วันนี้ยังไม่ขนเข้า คนยังไม่เข้ามา3 วันแหละ4 วันวันนี้แหละ นี่ก็อีกไข่ครับพอได้เก็บครับห่างๆพรุ่งนี้ น่าจะได้ขนมาเก็บอะ พอเราเก็บเรากลัวจะเสียลูกค้าอีก นะฮะว่าเราไม่พาเขามาเก็บเราเก็บคนเดียว มันจะเสียประวัติคนน้ำถางมันครับ อยู่สูงใช่ กับยอดใช่นะ ดอกสวยใช่ดอกโต แข็งกึกเลย เก็บอันเนี้ยเอา โอ้ย ความสูง ขึ้นก็ขึ้นห้าง แต่ความสูงนะ วันนี้กำลังขึ้นครับ ครับ เห็ดตะไคร้ครับ ขึ้นเยอะครับ ยังไม่มีคนมานะครับ สวนผม กระจายครับ เห็ดมันปู ทั่วครับ กำลังบานเลย โอ้ย ยุง เห็ดมันปูเยอะมากครับ หมอนี้ นี่ครับ เห็ดมันปู ครับ ขึ้นสวยมากครับ นี่ครับ เอาข้าวนกไก่เห็ดครับนู่นนะ เยอะมากครับ ครับ มาทางนี้ก็มีเห็ด เหลืองเต็มป่าเลยครับ เห็ดไข่ ไอ้เห็ดมันปู ขึ้นเยอะครับ ขึ้นโคนไม้เนี่ย หัวแข็งกึกเลย แต่เราพรุ่งนี้ทันเขาปะก็รู้ ตรงก็เป็นเห็ดมันปูครับ ขึ้นเหลืองอร่ามเลย เห็ดไข่เหลือง ทำแอบแม่ ดูตะ